การปฏิบัติการที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านเครือข่าย กศน.อำเภอสนามชัยเขต จิตอาสาชุมชนบ้านหนองใหญ่ กศน.อำเภอสนามชัยเขต ได้ส่งชุมชนบ้านหนองใหญ่เข้าร่วมประกวดแข่งขันในโครงการชุมชนจิตอาสา เนื่องจากเป็นชุมชนที่มีความสามัคคี และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของผู้นำและคนในชุมชน มีคุณสมบัติตรงตามคำนิยามของการเป็นผู้นำจิตอาสา เป็นทั้งผู้นำที่เป็นทางการและผู้นำที่ไม่เป็นทางการ อีกทั้งยังมีการน้อมนำพระราชดำริเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ใช้ควบคู่กับพระราชดำริเรื่องจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจของพระบาทสมเด็จวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ มาใช้ในการเป็นแรงขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ชุมชนบ้านหนองใหญ่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาชุมชนดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำหรือฝายมีชีวิตเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ สอง โครงการรณรงค์ควบคุมป้องกันไข้เลือดออกแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก สาม กิจกรรมสระธารน้ำใจเป็นการสร้างสระเก็บน้ำในชุมชน สี่ กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในวันแม่แห่งชาติ ห้า กิจกรรมทำความสะอาดถนนรอบชุมชน หก กิจกรรมงานทอดผ้าป่าสามัคคีวัดหนองใหญ่ เจ็ด ความร่วมมือของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ร่วมสร้างฝายกับชุมชน แปด การจัดเตรียมสถานที่ทุกครั้งที่มีการประกวดชุมชนพร้อมทั้งเข้าร่วมกิจกรรม จากผลการดำเนินงานจิตอาสาชุมชนบ้านหนองใหญ่ ส่งผลให้ชุมชนบ้านหนองใหญ่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ชุมชนจิตอาสาดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดฉะเชิงเทราและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทรา